สวัสดีค่ะเด็กๆอนุบาลสามของคุณครูปานีนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เสริมทักษะภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะ พร้อมแล้วให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหน้าที่ สามสิบเจ็ด เลยค่ะ ค่ะ เอ่อ ให้เด็กๆดูภาพการปฏิบัติ ตนต่อครูนะคะ เจอหรือยังคะ ค่ะ อ่า เด็กๆสังเกตนะคะว่า เขากำลังทำอะไรคะ ค่ะ ภาพที่หนึ่ง เขากำลังสวัสดีคุณครูใช่ไหมคะ ค่ะ อ่า ภาพที่สอง เขากำลัง ทำอะไรเอ่ย วิ่งชนคุณครูจนของเป็นยังไงคะ ของคุณครูตกลงไปเลยนะคะ ค่ะ อ่า ให้เด็กๆสังเกตภาพสองภาพนี้นะคะว่าเด็กๆคิดว่าภาพไหน คือการปฏิบัติตนที่ดี ต่อคุณครู ค่ะ อ่า ทีนี้ครูนะคะ ครูคือผู้ที่ให้ความรู้แก่นักเรียนใช่ไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนควรปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณครูด้วยนะคะ เช่น เวลาเจอคุณครูนักเรียนก็ต้อง ยกมือไหว้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะ หรือว่าเด็กๆเห็นคุณครูถือของมาเต็มไปหมดเลย ล้นมือเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องทำยังไงเอ่ย ทำยังไงคะ อ่ะ ช่วยคุณครูใช่ไหมคะ ค่ะ ช่วยคุณครู เอ่อ ถือของใช่ไหมคะ ค่ะ อ่ะ ทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆสะกดตามคุณครูเลยนะคะ T E A C H E R ค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ T E A C H E R teacher teacher ค่ะ อ่านว่า teacher นะคะ แปลว่าคุณครูนะคะ ค่ะ เรามาดูที่แบบฝึกหัดนะคะ ให้เด็กๆอ่านคำสั่งตามคุณครูเลยค่ะ เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมของภาพการปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณครูนะคะอ่ะภาพที่หนึ่งเมื่อเจอคุณครูเด็กๆสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ภาพที่สองเด็กๆวิ่งชนคุณครู ภาพไหนคือการปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณครู ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ค่ะ ส่วนข้างล่างนะคะ ระบายสีภาพและเขียนตามรอยประนี่นะคะ ระบายสีภาพคุณครู แล้วเด็กๆก็เขียนตามรอยประนะคะอ่ะทีนี้ให้เด็กๆเปิดหน้าที่สามสิบแปดนะคะ หน้าที่สามสิบแปดนะคะค่ะ ให้เด็กๆสะกดตามคุณครูเลยนะคะ B Y L A N D by land by land ค่ะ อ่านว่า by land นะคะ แปลว่าทางบกนะคะ การคมนาคม ระบายสีภาพตามรอยประนะคะ by land by land นะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประแล้วก็ระบายสีภาพนะคะอ่าส่วนข้างล่างทีนี้ ระบายสีภาพการเดินทางอย่างปลอดภัย ระหว่างภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองนะคะ อันไหนปลอดภัยเด็กๆก็ระบายสี อันไหนไม่ปลอดภัยเด็กๆก็ไม่ต้องระบายนะคะอ่ะทีนี้ให้เด็กๆเปิดหน้าที่สามสิบเก้านะคะ ค่ะ เปิดแล้วใช่ไหมคะ เปิดแล้วเด็กๆสะกดตามคุณครูเลยนะคะ S O N G K R A N D A Y สงกรานต์ Day สงกรานต์ Day ค่ะ สงกรานต์ Day นะคะ คือวันสงกรานต์นะคะ คือวันปีใหม่ในสมัยโบราณนะคะ จะมีกิจกรรมหลายอย่างเลย เช่น สรงน้ำพระ การรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ เด็กๆเคยทำไหมคะ ค่ะ เราจะทำทุกๆปีเลยนะคะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวให้เด็กๆ อ่านคำสั่งตามคุณครูนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆอ่านคำสั่งตามคุณครูเลยนะคะ ระบายสีภาพและเขียนคำตามรอยประนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพ เด็กเขากำลังรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ค่ะ ระบายสีเอาให้สวยที่สุดเลยนะคะ แล้วเด็กๆก็เขียนตามรอยประ นี่นะคะ เขียนตามรอยประนะคะ ค่ะ ค่ะ คุณครูฝากให้เด็กๆทำงานหน้าที่สี่เอ้ย สามสิบเจ็ด สามสิบแปด แล้วก็สามสิบเก้าด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกหรือเปล่า ค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อ และก็ระบายสีเอาให้สวยที่สุดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย